มาดูสองสี่ครับ แม่ ลื่นจริงๆ เออ ฟังก็ลื่น ลื่นฮอดฟัง ฟังก็ลื่นเอาไว้อยู่ โอ้สไลด์เลยอะ ล้อแมคโคร <laughs> ฟังก็ลื่นไหม ปาด
ถอยมาไกลกันบ่ได้ยานมันลงมานะ
แมนแมนบ่บ่เหลือดอก สไลด์อีกแล้ว ไอ้ ถ้าเป็นยางนั่นเนาะลายบังน่าสิไปได้นะ
ได้อยู่งานได้อยู่มันมือพอดีของเขาจะตก
<laughs> อันนี้พันเรียบเรียบซ้ำยางไร้เรียบ รอรอรอ รอแมคโครอย่างเดียว เห็นบ่นอ เห็นบ่นอ เห็นบ่นอลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ย่างมาย่างมา บื้อ
ถอยจังหน่อยไปห้องถอยนี่
แม่นบ่
เออห้องถอยละดีขึ้น
เอายังปู
เที่ยงนี่
เครื่องเลยบ่ปูเอามาถอยมา ถอยลงมาเอา
เอาเอาห้องถอยเลย ห้องถอยหลังไปฮอดพุ่นล่ะ
อันนี้ก็จะ เอาเฟืองช่วยนะครับ มา
ห้องห้องถอยแล้วก็ฉีดเลย
ปูพรม ปูพรม
ไปครับ
เราฟังผีนะมันบีมา
ถอยจังหน่อย
มาเล่นโคลน มา ออกมา
ถอยมาจังหน่อยก็พุ่งเลย
เดี๋ยวคอยสิให้ไอ้นายร้องก่อนหมู่ <laughs> คันเขาไปเบิดเลี้ยว ให้นายลงเลย ตามสบาย ผู้ใดสิยำทางให้มันแห้ง
อ่ะพ่อพ่อไป ถอยค่อยๆค่อยๆถอย
ดอกยางข่อยยังบ่มีอยู่ผู้ใดสิลองลองก่อนโลด
ไว้ลอยมันแห้งหมดแล้วอย่างกี่เดือนน่ะ
มีคนเรียน
นั่นปีลงไปนั่นน่ะจบชีวิตเลย
แม่น
ว้ายแฮงสไลด์พร้อมอีก
ถอยมาถอยมา
นี่อยู่ซื่อนี่แหละนี่มันสิเหี่ยลงหั่น
เอ้ ย
มันเป็นดอมๆอยู่นี่อยู่แล้ว
ออกมา
เองเอง
ดูสีครับ
เออ
พ่อพ่อ
เอ๊ะ โอ้นี่แล้วมันสิสปีด
บัว
มันลื่นเลยแหม
บ่ได้เรียกเดียนอย่างเดียวไม่ไหว
ดอกยางมันบ่ได้แหม ดอกยางเรียบ
ถอยถอย ถอยอีก
เกียร์ไหนเนี่ย
ถอยมา ไป
เออ ไป
ถอยมาก่อนถอยมาถอยมาถอยมาใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันกำลังแห้ง
แห้งแล้วแห้งแล้วไปไป
เอาเฟือง
โอ้เกือบขึ้นว่าเกือบขึ้นถอย
กัน
ถอยมาก่อนถอยมา
ไปไหม
ถอยกัน
ก่อนใกล้แล้วใกล้แล้ว
เปียวเฟืองมาอีกเปียวเฟืองมาอีก
มันสิมึน
เครื่องมันเปียกเครื่องมันเปียก
มันเปียก
บ่
เออ
เอ้ย
เออนิดเดียว
ถอยเดียวอีกถอยไปถอยอีก
เอาไหม
ไปอีก
ถอยอีกอีกนิดเดียว
ความฮาละมีแล้วครับการทำมือ หมุนลงมา เฮ้ย
โอ้ยไม่นะแม่
ถอยมาอีก
ถอยให้มันสุดเลยถอยให้สุดกัน
ถอยมาอีกถอยมาอีก
ยามันบ่ได้มันสิไล่สไลด์มาล่ะ
ไป
ไปแล้ว
โอ้โอ้ มันนี่เปียลงอยู่
ไปไป
มันนี่บ่เปียลงอยู่นี่
กะบ่รู้
อีกน้อยเดียว อีกน้อยเดียวจิไปแล้วแม่เฮ้ย
มันนี่บ่หมื่นเติมเก่าเติมใหม่ติเพียงเปียก
เปียกมันเปียกไง
มันเปียกเนี่ย
นี่ถอยลงของเก่าละ
เอาเฟืองมันซับไหมซับน้ำ
เรื่องมันจับนะถอยมาอีก
เอาเอาเฟืองมาอีก
เฮ้ยคนตายไหม ถอยมาถอยมา
จัดไปครับ
จัดไปวัยรุ่น
พ่อพ่อไป
จัดไปวัยรุ่นสายมัน ได้แน่นอนเห็นไหม
เกียร์ไหน
ถอยมา
เกียร์ไหน สอง
ถอยมา
สามสามต้องเข้าแล้ว
สามบอกเขาแล้ว
บ่เข้าบ่เข้าสามบ่ได้
ไปไปตามไป
นิดเดียวมันถีบตัวเจ้าของบ่ได้
ว่ามันขึ้นแล้วไหม
ถอยถอยไหมถอยไหม ไปไป
ไปไป
พ่อพ่อพ่อ
เออเออเออ
พ่อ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 
เออ
โอ
เออส้ไลด์พัดตัวเลย
ไหลไปได้ก็ยังเกี่ยวอยู่เลย
สไลด์
บ่ได้บ่ได้ขึ้นดินเทเท รถติเปี้ยน
พอกับมันอยู่ค่อยๆไป
มันปัดบางหัน
บ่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 มันเอียงทางพุ่น
รอรถโม่รอรถโม่
มันเอียง
รถโม่ดิ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าจริงหยุดก่อนรถติเปี้ยน
พอแล้วพอแล้วไปไม่ได้หรอก
รอดมันพูดอย่างเดียว
พอคัน คันตัวบ่ปัดมันสิพอทรายบางหัน มันติไปแหละแต่ว่าจังหวะมันนิดเดียวบางหัน
บ่มัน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 เอียงอยู่แล้วฟังพี่มันเอียง
แม่น
เอียงมันเอียง
มองนี่ก็สิว่าจังนี่
คันยางไล่บ้างมันก็ได้การแล้วแล้ว
แม่นแม่น
นั่นแหละแห้งคัก
ละวันดิเอามาลองมึงดูแล้ว
แบบว่าล่างมันไล่บัง
ยางไล่บ้างมันสิตะกุย มา
เอามาอาจารย์มา
เมีย เมียไปเล่นอยู่นั่นแหละไล่บัง นั่นแต่มาหอดนี่แหละเมียอยู่นั่นแหละ
มันนั่นเป็นหลุมมันต้นไม้พอดีครับอยู่หมู่
โอ้
มันเลยปัดลงนี่
เป็นเอาออกเนาะ
แห้งเลยวะ เมียอยู่น้ำมือซื้อมันเลยแห้ง
สองสองไหนนี่สองสองสิบบ่หรือสองสี่
สองสองสองร้อยสี่ครับ
สองร้อยเออเออลืมไปว่าเราสองร้อยซื้อเราเคยเว้าอยู่สองร้อยซื้อโอ้สองร้อยซื้อก็แห้งที่สุด
ในการอยู่
เออ
เสียงเหยียบแล้วระบาด
บ่ได้จังไหนเทิงเกียร์เทิงเทิงถ่ายเนาะ
กูเดียวกันกับพัน
เอา
ครับนี่มันสิกะหน้ามือมันหยัง
จะ ตอกครับตอกเอามาบอกแม่น
เอา บางขั้นบ่ได้เด้สองร้อยก็ช่างได้บ่ไปเด้แต่แต่แต่เร่งบ่ขึ้นเด้ดับสิดับบอดบอดบอด
แล้วใส่ดินมันได้ผมใจอย่าง
โอ้ยตอนตอนพวกลงไปแล้วท่านเนี่ยตกกัน
เออ
ไม่ไม่ได้ขับไปห้องโอ้ย
โยกเดียวนี่เลย รู้แล้วว่าเขา
<laughs> ข่อยบ่เข้าแล้วข่อยจอดเลย คันว่ามันลงคันลงปอแป๊กข่อยเข้าอยู่ แต่คันลงจังซี่บ่บ่บ่ได้แล้ว
กินบ่ได้ดินอันนี้กินบ่ได้เลย
โอ้ย มันเล่นขี้ตมแท้เนาะมื้อนี้
เกินกลับ แดดออกครับ
แห้งดินอันนี้เนาะ
แม่น
คันเป็นดินคือเมื่อวานนี่ลูกลังน่ะแม่ แม่นบ่เหนียวแต่เป็นลูกลังมันก็พอไข่เด้
แม่นเขาแล่นรอบเดียวมันก็
เออ
นั่นแล้ว
เออ บ่ตกซำนี้มันบ่มีผลปานใด
ครับ
อันนั้นน่ะลูกลัง
นี่บ่ได้เลยเด้ถึงน้ำได้
บ่ ได้แล้ว
กินบ่ได้ หาดินแห้งใส่แล้วมันปูมันสิได้
ปานดินภาคกลางเนาะดินดำๆ
แม่นมันปู
<laughs> อ่ะผู้ใดสิลองก่อนลองก่อนเด้อ รอลูกพี่ใหญ่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายป่าหกคูณสองครับ ฝนตกนิด เนี่ยไม่ก้อนเดียว เป็นเหตุ นะฮะ สไลด์เลย รถน้องหัว อันนี้เด็กก้าสองร้อยนะ ไม่ใช่สองร้อยสิบหรือสองร้อยสี่นะ เกือบไปแล้วฮะ นี่ถ้าลงนี่นะโอ้โห ไม่ต้องพูดเลย สวยครับคันนี้เพิ่งเอามาใหม่ ของเสียต๊อกนี่ ตัวสองสี่ครับ ไม่เงาวาวกิ๊บ ครับ อ่ะ พี่ใหญ่มาแล้ว มาช่วยน้อง อ้าว ขึ้นรถน้องละ อ่ะเอาไปไปทากันอยู่ถนนเลยฉัน ไม่อยากเสี่ยง ทากันถนนเลย อืม มาแล้วครับ พี่ใหญ่เรา ไม่มีปัญหาครับ แค่นี้ มันเป็น วันว่างๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่งมันลื่นน่ะ โอ้โห โคตรเสียวเลย โอ้ย อี นิดเดียวอ่ะ อ่า โอ้ ลงสไลด์นะฮะ งานนี้ <laughs> แล้วใคร
รถแม่งเหยียบ
ใครจะลองบ้าง
เดี๋ยวรถห้างมาลองก่อนดูสิ
เอาไม่เอานะฮะ
ไม่ตีตีเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวรถห้างมา
อ่ะ
เจ้าคิวแรกไปเลย
ลองก่อนมันแรงๆเนี่ย
ดอกยางไม่มี
เจ้าคิวแรกโซ่เลย
<laughs> ดอกยางไม่มี
เฮ็ดให้น้องเฮ็ดให้น้องดูเมืองแง่มันเป็นยังไง
ดอกยางไม่มีเดี๋ยว
เดี๋ยวตัวแรกของแถวเทียบ นี่น้ำเงินเข้ามา
ให้นายไปนะ เอาก่อน
ว่ายรถทางกันละ
รถทางมันมีดอกยาง เอามาแล้วพี่ โอ้อันนี่เรามีดอกดอกยางแล้วโอเคนี่ มาลูกพี่มา เดี๋ยวรอดูครับ ซีรีส์ห้าร้อยวิกเตอร์ นะปั่นมาแล้วครับ
มาแบบนิ่มๆครับ
สบายสบาย
มาแบบนิ่มๆสบายๆครับ
โอ้ สบายเลยครับ
มาแบบนิ่มๆเลย
นิ่มๆเลยครับ
ไปได้
มา ไม่ใช่ปัญหา แมคโครขุดให้แล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
ไปไปแบบนิ่มๆเลยว่ะกินหมูเลยว่ะ
สบายสบาย
บ่ต้องมีทอมีเธอเนี่ย
<laughs>
เขาเอิ้นกินเงียบๆเลย
เออ
เออมาต้องไปอย่างไรนี้
เออ
ว่าต้องปั๊มรอบ
นี่หมวกก็ตักแถวนี่วันนี้ตามมันแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แมคโครขูด
รถเข้าไปง่ายรถเกียร์เกียร์คู่กลางใส่
เออ
อืม
ตรงนี้ไม่ได้หรอกลบ
พูดแล้วเขาไปเอาของในอยู่แล้ว
เออนั่นแหละ
ไป
เกยามาแค่เรียกผม
แกเรียกมันวิ่งจะลง มันเรียกของตายอยู่
เนี่ยเดี๋ยวเราเคลียร์ให้
เออเกา ลูกคู่หลัง
เออ
เห็นเป็นร่องรถ โอ้คู่หลังไหนมันก็ไปได้แล้วรถอ่ะ
เฮ็ดเป็นร่อง
ก็เป็นยังดอกเฮาอยู่เกือบป่วยเขาเปิดเปิดแล้วเฮาจังหวัด
เฮ็ดเป็นร่องบ่เป็นหยังดอก
เอาเขาก่อนเลยเพื่อได้ที่เขา
ไปไปไปสองเลย
บ่ญาติบ่บ่บ่
ไปไปสองที
เฮ้ยให้สองสี่เขาไป
มาเลยมาเลยยางง่ายๆอ่ะ
ไปเข้าไป
มามา
ก่อน ยางง่ายก่อนเลย
สองสี่เขามา
มามาแห้งอะไรเขามา
<laughs> เออ
ยางไงมาก่อนเลย
แมคโครไปแล้วเพิ่นน่ะทำทางไปแล้ว
ไป เขาเขาเขาก่อนนะ เขาเขาก่อนนะ ไปมองเงินประมาณมาท่าน
ว้า ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปเด็ดๆเดี๋ยวลงให้อีกครับ สวัสดีครับ